แต่ประเด็นน่ะก่อนที่จะไปถามว่าคุณอนุทินจะยุบสภาหรือเปล่ามันต้องอยู่ที่ว่าเพื่อไทยจะยื่นหรือเปล่าก่อน
เพื่อไทย อา
ครับ
เพราะว่าถ้าเพื่อไทยไม่ยื่นอ่ะคุณอนุทินไม่ยุบอยู่แล้วจะยุบทำไมถูกไหมคะทุกนาทีที่อยู่เพิ่มมันก็ได้เป็นนายกต่อไปใช่ไหมคะแต่ว่าเพื่อไทยจะยื่นไหมเนี่ยอ่ะถ้าคุณเป็นเพื่อไทยคุณยื่นไหม
ใช่ใช่
อา
จังหวะรัฐบาลเพลี่ยงพล้ำแต่ในขณะเดียวกัน
นเขาก็เขาก็ยังไม่ได้เตรียมพร้อมเหมือนกัน
ใช่
อืม
อาเพื่อไทยก็ยังไม่พร้อม
แคน ดิเดต
ยังไม่มี
นายกเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะประกาศเดือนธันวาคม
อืม
ซึ่งสามสิบเอ็ดธันวาก็ยังเป็นเดือนธันวาคมอยู่
ใช่
<laughs> เราก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ
ใช่
ครับ
รวมไปถึง ผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยแต่ดิฉันก็จะไม่ไปก้าวล่วงเขาอาจจะพร้อมก็ได้เพียงแต่ว่าเรายังไม่รู้ใช่ไหมคะแต่ว่า
ครับ ครับ
ดิฉันก็เดาๆใจนะคือถ้าคิดแบบเกมการเมืองเลยเนี่ยจังหวะรัฐบาลเพลี่ยงพล้ำเนี่ยก็ควรจะยื่นเพื่อให้ยุบเพื่อให้
อืม
อา
ภูมิใจไทยเพลี่ยงพล้ำที่สุดนะคะแต่ปัญหาคือภูมิใจไทยเพลี่ยงพล้ำก็จริง
ครับ
แต่เพื่อไทยเองพร้อมไหม
อืม
อืม
คือพรรคประชาชนเนี่ยเขาพูดอยู่แล้วเขาบอกว่าก็คือพร้อมหมดอะอยากให้อยากให้รัฐธรรมนูญแก้ผ่านก็อยากก็อยากแต่ว่าเป็นพรรคการเมืองก็ต้องพร้อมเลือกตั้งอยู่แล้วถ้า
ครับ
อืม
ยุบถ้ายื่นก็อภิปราย
อืม
ถ้ายุบก็เลือกตั้ง
ครับ
อืม
มันก็มีอยู่แค่นี้แหละมันไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะคะแล้ว พรรคประชาชนเนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นพรรคเดียวที่เปิดหมดแล้ว
ครับ
ทั้งแคนดิเดตสามคน
อืม
อืม
ทั้งชุดนโยบายแรกก็ต้องย้ำว่าชุดแรกนะคะเพราะว่าเขาเปิดมาสี่ด้านนะคะยังยังมีนโยบายอื่นๆอีกที่ยังไม่ได้เปิดนะคะพรรคอื่นนี่ยังไม่มีเลยนะ
ครับ
อืมใช่
ยังไม่เห็นเลยนะนโยบายที่จะใช้ในการในการเลือกตั้งนะคะยังคิดว่าพรรคประชาชนก็ได้แสดงความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ไว้แล้วว่าอันนี้ เราก็เตรียมจัดทัพเข้าสู่การเลือกตั้งแบบแบบพรรคเราก็คือสำคัญที่นโยบายแล้วก็สำคัญที่ผู้นำนโยบายไปปฏิบัติก็คือผู้บริหารประเทศในอนาคต
ครับ อืม